สวัสดีครับ ครับพี่พนัทก็จะมา ไขข้อข้องใจกับทุกคนนะที่กำลังถามพี่พนัทมาว่า เอ้ยเราเอาเงินมาจากไหน มาจ่ายเราใน โฆษณา Facebook พี่พนัทบอกอย่างนี้เลยว่าความเข้าใจของพี่พนัทเนี่ยมาตลอดว่า เงินที่ทางพี่มาร์คเจ้าของ Facebook ให้เราเนี่ยก็เงินจากที่ คนที่เข้าไปโฆษณาใน Facebook อะเอาสินค้าหรือว่าไปยิง ad ใน Facebook เนี่ยแหละฮะครับทุกคนน่ะเขา มีการยิง ad ของโฆษณา Facebook สินค้าของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการ วางเงิน มีเงินที่จะต้องยิงเนี่ยหลัก สามสิบห้าบาทถึงห้าร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับค่ายิง ad โฆษณา และส่วนแบ่งจากตรงนั้นแหละฮะ เอามาแบ่งให้กับคนที่เป็น creator ผ่านระบบทุกอย่างแล้วครับมาจ่ายให้กับเราครับการยิง ad เนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะยิง เวลาเขา บันทึกข้อมูลใน Facebook เนี่ยเขาจะยิงในจำนวนสมมติว่า หนึ่งพัน บาท เขาก็จะไปเลือก ว่ายิงในกลุ่มไหน เป้าหมายของลูกค้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนแล้วก็ตรงไหนที่ต้องการจะใช้สินค้าแบบนี้เยอะที่สุดครับเขาจะยิงไป ตามตำแหน่งตรงนั้นแหละฮะครับ แต่ทุกวันนี้จะกระจายออกมาเป็นการโฆษณาแทนครับคนที่ยิง ad มีสินค้าแล้วอยากจะโฆษณาอยากจะยิง ad ก็ มาลงคลิปใต้คลิปของของ creator โฆษณาให้นี่แหละฮะครับแต่ว่าสมัยแต่ก่อนมันไม่มีการโฆษณาใน Facebook เลยมันมีแต่การเข้าไปยิง ad ยิง ad อย่างเดียวครับ ยิง ad ก็คือเคยพี่พนัทเคยเข้าไปลองไปทำดูก็คือ หากลุ่มเป้าหมายของเราว่าเรามีสินค้าสมมติว่าอ่ะเรามีกาแฟเรากาแฟตรงเนี้ยกลุ่มไหนที่กินกาแฟเยอะที่สุด อ่า ประเทศไหนตรงไหนที่มีกินกาแฟที่สุดเขาก็จะโยนไปถ้าไปกลุ่มเป้าหมายที่มันโดนเป้าจริงๆก็คือมันก็ราคามันก็จะแพงหน่อยนั่นเองนะครับวิเคราะห์ให้ฟังนะฮะครับนะก็อยู่ประมาณนี้แหละครับครับพี่พนัทก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ